ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนคะสังทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ มาถึง EP ที่ 5 นะคะ EP ที่ 5 นี้จะเป็นการสรุปสาระสำคัญของเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นข้อคิดเนื้อเรื่อง คุณค่าด้านต่างๆ นิสัยใจคอของตัวละครนะคะ มีหัวข้ออะไรบ้างเนื้อหาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ มาดูเนื้อเรื่องกันก่อนเลยนะคะ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับสังทองโดยย่อๆเลยกันเนาะ เพราะว่าตอนที่ครูแปลให้จากกลอนนะคะ ก็จะมีการบอก คำยากคำราชาศัพท์ไปด้วยนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูสรุปโดยย่อๆเลยนะคะ พระนางจันเทวีเนี่ยก็ถูกขับไล่ออกจากวังโดยการที่ถูกใส่ร้ายจากพระนางจันทาว่าคลอดลูกออกมาเป็นกาลกินีบ้านเมืองนะคะ ติดสินบนโหรหลวงให้เทศทูลพระท้าวยศวิมลเนี่ย ไล่พระนางออกจากวัง ก็ใช้เวลาถึง 5 ปีกว่าจะได้พบเจอกับ พระสังนะคะกับลูกโดยการที่ เทวดาแถวนั้นแถวป่านะคะ เห็นใจ พระนางจันเทวีไม่ได้เจอกันสักทีก็เลยโดนบันดาลไก่ป่าให้มาคุ้ยเขี่ยข้าว พระนางเห็นดังนั้นก็เอาไม้ทุบตีสัง โดยที่พระสังนี่ไม่สามารถที่เข้าหอยสังได้ แล้วก็มาพบเจอกับตายาย ตายายก็รู้สึกปลื้มปิติยินดี เพราะว่าตัวเองเนี่ยสองคนก็ไม่มีลูกอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูลักษณะตัวละครนะคะ ท้าวยศวิมลเนี่ยเป็นคนหูเบานะคะ ใครเทิดทูนอะไรมาเนี่ยก็เชื่อไปหมดโดยที่ไล่พระนางจันเทวีออกไปโดยที่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรใดๆทั้งสิ้น ส่วนพระนางจันเทวีนะคะก็เป็นคนขยันอดทนไม่เกี่ยงงานมุ่งมั่นทำงาน มีความจงรักภักดี มีความรักที่มั่นคง ความขยันอดทนไม่เกี่ยงงานของพระนางดูได้จากการที่พระนางเนี่ยเข้าป่าทุกวันโดยการไปหา ผักหาเผือก หามันหาฟืนมาเลี้ยง ตนเองโดยที่เป็นรายได้ที่ มันอันน้อยนิดในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในกลางป่านะคะ ซึ่งพระนางเนี่ยไม่เคยใช้ชีวิตแบบนี้เลย ส่วนนางจันทานางสนมใจร้ายนะคะ ก็มีนิสัยอิจฉาริษยา มีความเป็นเล่ห์เหลี่ยม คิดอุบายตลอดเวลาที่จะกลั่นแกล้งพระนางจันเทวี และสุดท้ายนะคะ พระสังนะคะ ก็เป็นคนที่รู้บุญคุณคนมีน้ำใจ มีความ กตัญญูกตเวทีตอบแทนบุญคุณของพระมารดาโดยการที่เห็นพระมารดาเหนื่อยก็ มีไก่ป่ามาคุ้ยเขี่ยข้าวของพระนางที่ตากไว้ก็ออกไปช่วย แล้วก็ช่วยหุงข้าวหาปลารอแม่กลับมา มาดูความรู้และข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องสังทองนะคะตอนกำเนิดพระสังนะคะความรู้ที่ได้รับจากเรื่องนี้ก็คือการนำข้าวไปผึ่งแดด ถ้าเรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะก็คือการนำข้าวไปผึ่งแดดแล้วก็ตากเป็นข้าวตาก และสามารถนำมาทอดกินได้นะคะเด็กสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีขนมกินมากมายเหมือนเด็กสมัยนี้นะคะตัวเลือกมันไม่ค่อยมี ไม่มีร้านค้าไม่มีห้างสรรพสินค้านะคะก็เอานำข้าวเนี่ยตากแบบสนิทเลยนะคะเม็ดจะแข็งแข็ง เพราะเม็ดแข็งพวกนี้พอไปเจอน้ำมันมันก็จะฟูขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดไข่เม็ดมัน นะคะก็นำน้ำตาลโรยน้ำตาลทราย นะคะแล้วก็ใส่มะพร้าวคลุกคลุกคลุกก็กินได้แล้วนะคะแล้วก็แต่ว่าเด็กสมัยนี้ส่วนใหญ่แล้วจะรู้จัก จาก ข้าวแต่นน้ำแตงโมนะคะนักเรียนดูข้างล่างที่ครูนำรูปมาให้ดู อันนี้ก็คือเป็นข้าวเหนียวนะคะแต่ที่ครูกล่าวมาก็คือเป็นข้าวสุกไปตากแดดให้แข็ง ส่วนข้าวแต่นน้ำแตงโมเนี่ยมันเป็นข้าวเหนียวนะคะ เอาเป็นข้าวเหนียวที่ไม่ได้เหลือกินนะคะเขาตั้งใจนะคะแล้วก็มายีกับพื้นให้มันเป็นแผ่นแล้วพอไปทอดมันก็จะฟูแล้วก็โรยด้วยน้ำตาล ปี๊บ ก็จะออกมาเป็นข้าวแต่นน้ำแตงโมนะคะ ข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องนี้ก็คือลูกเนี่ยลูกสามารถแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ได้ตั้งแต่ยังเล็กเลยอย่างเราเนี่ย ยังอยู่ป.5 เราทำอะไรได้มั่งการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราก็อย่างเช่น ช่วยทำงานบ้านนะคะพื้นฐานสำคัญเลยหลักๆของเราก็คือกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน นะคะใครทำกับข้าวได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วอยู่ป.5 นะคะอย่างน้อยๆพื้นฐานสำคัญของเราเนี่ยก็น่าจะต้องหุงข้าวได้ทำกับข้าวอย่างเช่นทอดไข่นะคะ ช่วยเหลือดูแลตัวเองในขณะที่อาจจะพ่อแม่ไม่อยู่แต่ก็ควรระวังนิดหนึ่งในเรื่องฟืนไฟนะคะเปิดปิดเตาแก๊สเราก็ควรที่จะดูว่าปิดเตาแก๊สหรือยัง ไม่งั้นอาจจะเกิดภัยพิบัติอัคคีภัยเกิดขึ้นได้ ทีนี้มาดูคุณค่าด้านอารมณ์ อารมณ์ก็คือความรู้สึกนะคะดูจากบทประพันธ์นี้นะคะที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือ สงสารเศร้าใจที่พระนางจันเทวีเนี่ยกำลังจะถูกไล่ออกจากวัง ว่าพลางยกเอาลูกน้อยน้ำเนตรหยดย้อยดังฝอยฝนร้องทูลพระองค์ทรงสกลน้องคนมีกรรมจะขอลา ดูรูปจำร่างเสียอย่างแล้วพระแก้วจะไม่ได้เห็นหน้าจะไม่คืนคงอย่าสงกามิได้ร้องฝ่าพระบาทไปอันนี้พระนางก็ขอร้องท้าวยศวิมลให้สงสารนาง อย่าขับไล่นางออกจากวังแต่ท้าวยศวิมลเชื่อไหมคะ ก็ไม่เชื่อนะคะ พระนางก็ร้องไห้ฟูมฟายท้าวยศวิมลก็ไม่มีใจถึงแม้รักมากแค่ไหนก็ไล่ออกไป ทีนี้มาดูคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะสมัยก่อนนะคะใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทาง ดูได้จากคำประพันธ์นี้นะคะว่าพลางเชิญนางลงนาวามิช้าบ่ายเบี่ยงจากสถาน ทาง15วันกันดารพ้นบ้านไกลที่ไม่มีคนจำได้ไหมคะว่า วรรคนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น วรรคนี้ก็คือ มีอำมาตย์2คนนะคะไปส่งนางโดยการลงนาวา นาวาคือ แปลว่าเรือนะคะจำได้ไหมที่ครูแปลไว้ให้นะคะแล้วก็ใช้เวลาถึง15วันที่จะไปส่งนาง ที่ป่า นะคะทางก็ทุลักทุเลกันดาร แล้วก็ไม่มีใครที่จะเห็นนางลำบากยากแค้นแสนเข็ญพอไปถึงที่หมายที่ป่าแล้วก็ทิ้งนางไว้ ทีนี้มาดูคุณค่าด้านปัญญา ปัญญาคือการสติไตร่ตรองคิดวิเคราะห์นะคะก็คือการฟังสิ่งใดควรใช้ปัญญาและเหตุผลในการไตร่ตรองไม่ควรใช้อารมณ์นี่อันนี้มุ่งเน้น ถึงท้าวยศวิมลเลยนะคะนักเรียนมาดูคำประพันธ์ ไม่เยี่ยมม่านทองดูน้องเลยทำเฉยเสียได้ไม่นำพา นิ่งได้ให้เขามาสั่งเสียตัดเมียเสียได้ไม่ดูหน้าคือท้าวยศวิมลเนี่ยไม่มีใจให้นางพระนางจันเทวีแล้ว ถูกเท็จทูลมาแบบนั้นเป็นกาลกินีมันทำลายบ้านเมืองเกิดมาเป็นพระสังเป็นหอยสังเนี่ยโอ้โหมันเป็น อัปยศอดสูนะคะได้ฟังดังนั้นก็ไล่นางไม่มีใจที่จะรักนางอีกต่อไปถึงแม้ว่าเมื่อก่อนจะรักมากมาย อันนี้ก็คือต้องคนเราเนี่ยต้องใช้สติ ฟังเหตุผลไม่ได้ฟังความข้างเดียวต้องใช้ ฟังความสองข้างนะคะให้ เกิดการไตร่ตรองไม่ควรใช้อารมณ์ผสมกับความคิดด้วยที่เราจะต้อง พอฟังคนนี้มาแล้วเราก็ กระทำเลยเราควรจะฟังความสองข้างเพื่อที่จะดูว่าปัญหามันเกิดมายังไงควรจะแก้ยังไงนะคะเกิดจริงหรือไม่ มาดูคุณค่าด้านวรรณศิลป์วรรณศิลป์ก็คือการมีสัมผัสในเกือบทุกวรรคเลยทำให้จังหวะการอ่านกลอนเนี่ยไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูได้จากคำประพันธ์ ตัวที่คุณมาร์กเป็นสีชมพูบานเย็นเนี่ยก็คือ เป็นสัมผัสในนะคะสัมผัสในคือวรรคนั้นๆมี ตัวสะกดเหมือนกันนะคะเป็นคำคล้ายกันเสียงพ้องเสียงกันนะคะสวมสอดกอดบาทพระมารดาดูสอดกับกอด นะคะอันนี้ก็คือวรรคเดียวกันเป็นเขาเรียกสัมผัสในนะคะซบเกษาพลางทางร้องไห้พรางกับทางสระอางองูกับสระอางองูเนาะ พอวรรคที่3แม่ต่อยสังแตก แหลกไปนะคะสระแอกอไก่แตกกับแหลก วรรคที่4นะคะร่ำไรเสียดายไม่วายคิดดายกับวายสระอายอยักษ์ นะคะเหมือนกันอันนี้ก็คือจบในบทที่1นะคะ2บรรทัดเนี่ย1บท4มี4วรรคนะคะมาดูบทที่2เหมือนแม่ฆ่าลูกให้ม้วยมอน มารดอนไม่รักแต่สักนิดรักกับสัก นะคะวรรคแรกไม่มีสัมผัสในเนาะ วรรคที่3นี่เลยมาดูของบทที่2นะคะพระแม่ต่อยสังดังชีวิตสังกับดังนะคะ จะชมชิดลูกนี้สักกี่วันนะคะนี้กับกี่อันนี้คือเป็น2บท นะคะในแต่ละวรรคครูก็มาร์กไว้ให้ดูนี่คือเป็นสัมผัสในของแต่ละบท ค่ะนักเรียนคะครูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะ เป็นข้อคิด ที่สามารถทำให้นักเรียนได้คิด ไตร่ตรองว่าพระสังเนี่ย ได้อะไรจากเรื่องนี้จากพระสังบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักแม่ลูกนะคะความรักที่ภรรยามีต่อสามี ความอดทนของพระนางจันเทวี ความกตัญญูของพระสังที่มีต่อแม่เรานะคะ มีความกตัญญูแล้วหรือยังนะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างสุภสังเนี่ยช่วยพ่อแม่ช่วยแม่นะคะ ก็ปัดกวาดเช็ดถูบ้านล้างจานทำกับข้าวหุงข้าวเราทำเป็นหรือยังสิ่งเหล่านี้เป็นทักษะพื้นฐานชีวิตที่นักเรียนป.5 โตแล้วนักเรียนก็ สามารถต้องทำอันนี้ได้แล้วนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ